สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป แบ่งปัน สูตรหวยนะครับวิ่งรูดหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับทางช่องเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้านะครับแล้วก็ เขยสุพรรณพารวยเก้าเก้าเก้านะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถ อลองนำไป คิดสูตรเองได้นะครับ วันนี้ผมจะ มาย้อนหลังให้ประมาณ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับประมาณสิบงวดนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับสูตรแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ เพราะว่าเป็นเพียง แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ ก่อนนำไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ สำหรับสูตรวิ่งรูดดาวโจนส์นะครับ สูตรนะครับนำสิบบนนะครับบวกร้อยบนนะครับ แล้วก็ สิบบนบวก หน่วยบนนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกันนะครับแล้วก็จะได้ค่าเป็น x นะครับแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นเด่นสองตัวนะครับ เดี๋ยว เรามาทดสอบกันในงวดวันที่ยี่สิบห้ากันนะครับ คิดของงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับสิบบนบวกร้อยบนนะครับ ก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์บวกกับศูนย์นะครับก็จะได้ที่ศูนย์นะครับ และก็ สิบบนบวกหน่วยบนนะครับก็ศูนย์บวกสี่นะครับก็เท่ากับสี่นะครับ บวกกันก็ได้ค่า x เป็นสี่นะครับ แล้วก็ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้านะครับ เรามาดูผลของวันที่ยี่สิบหกนะครับหนึ่ง ห้า สี่ ห้า ศูนย์นะครับ ก็ เข้า เข้าทั้งสี่และก็ห้านะครับ เด้งบนล่างเลยนะครับ รูดสองตัวนะครับเข้าทั้งสี่และก็ห้านะครับ อันนี้รับไปสามเด้งนะครับในส่วนของ อ ผล ของวันที่ยี่สิบหกนะครับ แล้วก็ต่อนะครับ ต่อกันที่ หาผลวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ หลักร้อยหลักสิบบนบวกหลักร้อยนะครับก็เท่ากับหกนะครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับ แล้วก็สิบบน บวกหน่วยบนนะครับห้าบวกสี่เท่ากับเก้านะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ที่ห้านะครับเก้าบวกหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะครับเอาแค่เลขตัวท้ายนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับก็จะได้ที่หกนะครับ ผลนะครับ เจ็ดห้าเก้าศูนย์ห้า นะครับ ก็เข้ามาที่ ห้า เด้งบนล่างนะครับ ก็จะได้ที่ สอง เด้งนะครับ ในส่วนของ งวดที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อกันเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ หลักหลักสิบบนบวกหลักร้อยบนนะครับ ก็ได้เท่ากับ สิบสอง นะครับ เราเอาแค่เลขท้ายนะครับ แล้วก็ ห้า บวกกับ หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกเก้าเท่ากับ สิบสี่ นะครับ ก็ นำแต่นำแค่เลขท้ายเช่นเดิมนะครับ ก็คือ สี่ นะครับ ก็เท่ากับ หก สองบวกสี่เท่ากับ หก นะครับ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับ ก็เป็น เจ็ด นะครับ ผลนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เก้าหกสามศูนย์สี่ นะครับ ก็เข้ามาที่ หก หลักสิบบนนะครับ เข้ามาที่ หก นะครับ ต่อกันที่ งวดต่อไปนะครับ เช่นเดิมนะครับ สิบ สิบ บนบวกร้อยบนนะครับ เก้าบวกหกเท่ากับ สิบห้า นะครับ เอามาแค่ห้านะครับ แล้วก็บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ ห้าบวกเก้าเท่ากับ สิบสี่ นะครับ เอาแค่ หลักหน่วยนะครับ คือ สี่ นะครับ บวกอีกหนึ่งแต้มนะครับ ก็เท่ากับห้านะครับ ผลนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ห้าหนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ ก็เข้ามาที่ ห้า วิ่งหลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ เข้ามาที่ ห้า นะครับ วิ่งบนแล้วก็วิ่ง วิ่งลูดล่างนะครับ อันนี้รับไปหนึ่งเด้งนะครับ อันนี้รับไปหนึ่งเด้งเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสายรูดนะครับ แต่ถ้า นำไปวิ่งด้วยก็คือสองเด้งนะครับ แต่หลักๆผมจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนำไปรูดนะครับ ต่อกันที่ หาผลของวันที่หาตัวเด่นนะครับ วันที่หนึ่งกันต่อนะครับ หลักสิบบวกหลักร้อยนะครับ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับ ก็หกบวกสี่เท่ากับสิบนะครับ ก็นำเฉพาะเลขท้ายเช่นเดิมนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ ศูนย์และก็หนึ่งนะครับ ผลงวดวันที่หนึ่งนะครับ แปดสี่ศูนย์เจ็ดสามนะครับ ก็เข้ามาที่ศูนย์นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ เข้ามาที่ศูนย์นะครับ ก็รับกันไปหนึ่งเด้งเช่นเดิมนะครับ สายรูดนะครับ เน้นย้ำนะครับ เด่นสองตัวนะครับ ผมแนะนำให้นำไปรูดเป็น สิบเก้า ประตูนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาตัว นำไปรูดหนึ่งตัวนะครับ ต่อกันที่หาผลวันที่ยี่สิบสองกันวันที่สองเดือนแปดกันต่อนะครับเช่นเดิมนะครับสิบบวกร้อยนะครับเท่ากับ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองนะครับนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับ มาบวกกับหลักสิบนะครับบวกหน่วยสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่นะครับ ก็ได้เท่ากับสองบวกสี่นะครับ เท่ากับหกนะครับบวกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ผลนะครับหกหนึ่งเจ็ดสองสามนะครับก็เข้ามาที่ เข้ารูดเจ็ดนะครับแล้วก็เข้าวิ่งหกนะครับ อันนี้ก็ถือว่ารับไปหนึ่งเด้งนะครับสำหรับสายรูดนะครับถ้าใครนำไปวิ่งก็เป็นสองเด้งนะครับ ต่อกันที่หาผลวันที่หาตัวเด่นนะครับวันที่สามกันต่อนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับหลักสิบ บวกหลักร้อยนะครับหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดนะครับ หลักสิบนะครับหนึ่งหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับ เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้านะครับก็นำเฉพาะ เลขตัวสุดท้ายนะครับคือห้านะครับบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นหกนะครับ ผลของวันที่สามนะครับสองห้าศูนย์สามสามนะครับก็เข้าที่ เข้ารูดห้าบนนะครับห้าหลักสิบบนนะครับ ก็รับไปหนึ่งเด้งนะครับ หาผลกันต่อนะครับ สำหรับหาผลของหาตัวเด่นกันต่อนะครับของงวดวันที่สี่ของวันที่สี่นะครับ หลักสิบนะครับบวกหลักร้อยนะครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านะครับ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองนะครับเอาเฉพาะเลขท้ายนะครับ ก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ผลของวันที่สี่นะครับหกแปดสองหกแปดนะครับ ก็เข้าที่สอง หลักหน่วยบนนะครับ ก็รับเป็นหนึ่งเด้งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อกันที่ ตัวหาตัวเด่นของวันที่ห้ากันต่อนะครับ หลักสิบนะครับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่นะครับก็ เอามาไว้แค่สี่นะครับ แปดบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับเท่ากับสิบนะครับก็นำเฉพาะเลขท้ายเช่นเดิมนะครับสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่นะครับ บวกเพิ่มเพียงหนึ่งนะครับก็เป็นห้า ผลของวันที่ห้านะครับสาม สี่ เจ็ด หก ห้านะครับในส่วนของผลวันที่ห้านะครับถือว่าเข้าทั้งสองตัวนะครับเข้ารูดทั้งสี่และก็ห้านะครับ เด้งบนล่างนะครับสำหรับสายรูดรับไปสองเด้งนะครับ แล้วก็เราหาผลของงวดล่าสุดกันนะครับของวันจันทร์ที่แปดนะครับหกห้านะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ หลักสิบนะครับคือสี่นะครับบวกกับหลักร้อยนะครับสี่บวกเจ็ดเท่ากับสี่บวกสามนะครับเท่ากับเจ็ดนะครับ แล้วก็สี่บวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนำเฉพาะเลขท้ายนะครับคือหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับก็เป็นเก้านะครับ ในส่วนของวันที่แปดนะครับเราก็มารอผลกันนะครับ ว่าจะเดินต่อไหมนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกสามารถนำไป คิด คำนวณดูได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับสูตรนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้กับทุกหวยทุกหุ้นนะครับ สูตรที่ผมจะนำไปแบ่งปันนะครับ เป็นสูตรที่ ผมได้ทดลองใช้มา พอสมควรนะครับ เป็นสูตรที่ถือว่าเดินดีนะครับแต่ว่าก็ยัง เน้นย้ำกับเพื่อนๆนะครับทุกสูตรนะครับย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ทุกสูตรไม่สามารถที่จะเข้า ทุกงวดนะครับอันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่ผมได้บอกต้นคลิปไว้นะครับว่าผมจะบอกว่าให้ วิธีหาตัวตัวเน้นนะครับตัวตัวฟันนะครับตัวเดียวนะครับสำหรับ ที่เราหามาได้แล้วสองตัวนะครับอย่างสี่และก็ห้านะครับ วิธี หานะครับก็ง่ายๆนะครับ นำหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักสิบบนบวกหน่วยบนแล้วก็บวกสิบล่างหน่วยล่างนะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือนำผลที่ออกนะครับทั้ง ทั้งบนและล่างนะครับบวกรวมกันนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับนำเฉพาะ นำเฉพาะตัวท้าย เรามาดูว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ถ้าได้เป็นคู่เราก็เลือกคู่นะครับถ้าได้เป็นคี่นะครับเราก็ให้เลือกตัวคี่เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็สี ตัวที่ไม่ใช่เป็นผลลัพธ์ก็เป็นตัวรองนะครับ ง่ายๆนะครับอย่าง ผลของวันที่ยี่สิบห้านะครับ หลักร้อยบวก ร้อยบวกสิบบวกหน่วยนะครับก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับแล้วก็บวกสี่เป็นสี่นะครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกนะครับสิบหกนะครับ คือเลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่จะเป็นตัวฟันนะครับคือสี่นะครับ ผลที่มาก็จะ แต่ว่าในส่วนของงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับมาทั้งสี่และก็ห้านะครับก็ถือว่าได้เด้งกันไปนะครับ ในผลวันที่ยี่สิบหกเช่นเดียวกันนะครับเราจะมาหาตัวเน้นของงวดวันที่ งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็นำหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะครับหกบวกสี่เท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับสิบนะครับ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้านะครับลงท้ายด้วยเป็นเลขคี่นะครับเราก็ต้องอตัวเด่นเราได้ห้ากับหกนะครับเราก็ ตัวเด่นนะครับก็คือห้านะครับ ผลวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็มาห้าทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็ในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับหาวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับนำบวกกันนะครับเจ็ดบวกห้า เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับยี่สิบหกนะครับก็เป็นเลขคู่นะครับเราก็เลือกเลข ตัวเด่นคือหกนะครับ ก็ผลก็มาก็เข้ามาที่หกหลักสิบนะครับ ในผลวันที่ยี่สิบแปดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้านะครับสิบห้าบวกสามเท่ากับสิบแปดนะครับสิบแปดบวกสี่เท่ากับยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนะครับ เก้าบวก เป็นยี่สิบสองเป็นเลขคู่นะครับ ในส่วนของ วันที่แปดก็จะได้ตัวตัวเด่นนะครับเป็นสี่นะครับแต่ ผมก็เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับตัวฟันนะครับเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ แต่ที่ผมว่าให้มาหาตัวเน้นนะครับเพื่อที่เพื่อนๆท่านใดนะครับอยาก ลดต้นทุนในการนำไปรูดนะครับ เพราะว่าเด่นสองตัวมาได้ทั้งสองตัวนะครับ ก็จะเป็นแนวทางอีกเพื่อลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆนะครับ ทุกสูตรนะครับมีโอกาสหลุดได้นะครับถ้าจะให้ดีรูดทั้งสองตัวก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อน ถ้าท่านใดนะครับอยาก จะเสี่ยงตัวเดียวนะครับก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับง่ายๆนะครับ นำผลลัพธ์ ทั้งบนและล่างทุกตัวนะครับมาบวกกันได้เป็นเลขคู่เราเลือกเลขคู่นะครับถ้าได้เป็นคี่เราเลือกเลขคี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีหาตัวเด่นตัวเน้นนะครับ ในส่วนของสูตรนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับสามารถนำไปปรับใช้กับในทุกหวยทุกหุ้นได้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ผมยกตัวอย่าง ในส่วนของหุ้นดาวโจนส์นะครับนำมาแบ่งปันนะครับเพราะ ถือว่าเห็นเดินดีต่อเนื่องมาเกือบสิบงวดนะครับเดี๋ยวเรามารอผลกันในวันที่แปดกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแบ่งปันสูตรเป็น EP หนึ่ง เป็น อี พี แรกนะครับ ยังไงยังไง ในคลิปต่อไปนะครับ แอดจะนำสูตรอะไรมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกรอติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าสูตรนี้ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์ทางช่องไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้หา สูตรใหม่ๆนะครับ มาให้เพื่อนๆในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ ผมต้องย้ำนะครับว่าสูตรที่ผมจะนำมาแบ่งปันนะครับ ผมจะทดลองสูตร ในระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะดูแนวทางนะครับว่าเดินดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าเดินดี ผมก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม สูตรของทางช่องเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนนำไปใช้นะครับ อันนี้ผมฝากเตือนเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ อยากให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับนำไป ทดลองคำนวณดูก่อนนะครับ ว่า เดินดี แค่ไหนนะครับ เพื่อ เพื่อนำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ